เมื่อเร็วๆนี้นะครับ ไลน์ เปิดตัวลูกเล่นใหม่ครับ ชื่อว่า silentMessage นะครับ เป็นการส่งข้อความแบบไม่มีเสียงแจ้งเตือน เป็นอย่างไร น่าสนใจมากครับ silentMessage นั้นนะครับ ถือว่าเป็นการส่งข้อความถึงผู้รับแบบไม่มีเสียงแจ้งเตือนนะครับ มันจะเหมาะกับกรณีที่เราต้องการที่จะส่งข้อความใดๆเนี่ยไปถึงผู้รับ แล้วก็จะไม่มีเสียงแจ้งเตือนครับ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ ไลน์ ทำการส่งข้อความไปถึงใครก็ตามนะครับ จะมีเสียงแจ้งเตือนเหมือนที่พวกเราทราบทุกทุกครั้งนะครับ แต่คราวนี้ ไลน์ ได้มีการเห็นว่าอาจจะมีการส่งข้อความอีกลักษณะหนึ่งครับ ซึ่งจะเป็นการไม่รบกวนผู้รับปลายทางนะครับ ก็คือเป็นข้อความที่อาจจะไม่เร่งด่วนในการตอบนะครับ พร้อมเมื่อไหร่ก็ตอบนะครับ พร้อมเมื่อไหร่ก็เปิดดูนะครับ ตัวอย่างเช่น เราต้องการส่งข้อความหาเพื่อนร่วมงานบอกว่า หากประชุมเสร็จแล้วค่อยอาตอบ message เราค่อยอาเขาเรียกว่าอะไรฮะ ค่อยโทรกลับแบบนี้นะครับนะ เราก็สามารถทำได้นะครับ ทำอย่างไร set up อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเปิดมือถือของเรานะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรม ไลน์ ได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้าสู่โปรแกรม ไลน์ แล้วนะครับ ที่หน้าหลักของเรานะครับ เราจะไปตั้งค่าก่อนนะครับ การตั้งค่าก็คือที่ด้านขวาบนนะครับ จะมีรูปฟันเฟืองนะครับ ให้เราเข้าไปที่รูปฟันเฟืองที่หน้าหลักนะครับ อ่าแล้วก็เลื่อนเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เราจะเจอเมนูที่ชื่อว่า ไลน์ Lab นะครับ <coughs> ฟีเจอร์นี้อยู่ในการใช้งานของ ไลน์ Lab นะครับ ไลน์ Lab ก็คือเป็นฟีเจอร์หรือว่าลูกเล่นที่อยู่ในการทดสอบของ ไลน์ นะครับ และพร้อมที่จะให้พวกเราได้ทดสอบ แล้วก็ถ้าลูกเล่นนี้ดีเป็นที่นิยม ไลน์ ก็จะเอาลูกเล่นนี้นะครับเข้ามาเป็นลูกเล่นหลักหรือว่าฟีเจอร์หลักนั่นเองครับ กดปุ่ม ไลน์ Lab เข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เราจะเจอ เมนูที่ชื่อว่า ส่งข้อความโดยไม่แจ้งเตือนนะครับ ตอนนี้เป็นโหมดสถานะถูกปิดอยู่นะครับ ขวามือครับให้เราทำการ กดหนึ่งครั้งให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ตอนนี้ การใช้ ไลน์ ตัว silentMessage ก็พร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ เป็นการตั้งค่า ให้เรากลับมาที่หน้าหลักอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้เราก็ไปที่แชทเลยนะครับ กดปุ่มแชท สมมุติว่าเราอาจจะลองส่งข้อความหาใครสักคนหนึ่งนะครับ สมมุตินะครับ เราก็เลือกผู้ที่เราจะส่งข้อความถึงนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ สมมุติว่าเราจะลองทดสอบส่งข้อความดู เราก็พิมพ์ข้อความปกตินี่แหละครับนะครับ อย่างเช่น ประชุม เสร็จแล้ว โทรกลับ ด้วยนะครับ สมมติว่าเราต้องการส่งข้อความนี้ ถึงเพื่อนร่วมงานถึงคนในครอบครัวนะครับ เราต้องการส่งนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเรากดส่งเลยเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นข้อความที่ เขาเรียกว่ามันจะส่งถึงผู้รับเลย แล้วก็จะมีเสียงดังปิ้งปังอะไรเงี้ยนะครับนะซึ่งเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ กรณีนี้นะครับเราจะส่งแบบ silentMessage เป็นข้อความที่ไม่มีเสียงแจ้งเตือนทำยังไงนะครับเราก็พิมพ์ข้อความปกติครับ หลังจากนั้นให้เรากดปุ่มลูกศรส่งนะครับที่ไปทางด้านขวานะครับ กดค้างไว้ประมาณสอง สอง วินาทีนะครับ จะมีข้อความ ขึ้นมาให้ให้เราเลือกนะครับ อันบนก็คือส่งตามปกติครับ ก็คือจะมีการเสียงแจ้งเตือนปกตินะครับ แต่ถ้าเราเลือกตัวล่างก็คือเป็นการส่งโดยไม่แจ้งเตือนครับ คือไม่มีเสียงรบกวนปลายทางนะครับอ่าโอเคนะ เราจะลองส่งนะครับ ข้อความก็จะไปถึงผู้รับทันทีนะครับ แต่จะ ไม่มี เสียงแจ้งเตือนนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าฟีเจอร์นี้ก็น่าจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในหลายๆส่วนนะครับ แล้วก็เป็นการส่งข้อความที่ไม่รบกวนผู้รับปลายทางนั่นเองครับ โอเคครับ ก็ถือว่าวันนี้ได้แนะนำฟีเจอร์ดีนะครับ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปถัดไป ขอบพระคุณที่มารับชมครับ สวัสดีครับ